สวัสดีครับคริสนะครับ วันนี้เราก็มาในช่วงของงานประดิษฐ์ของคริสอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังคงอยู่กันที่เหรียญโปรยทานเนาะวันนี้ก็คริสจะทำเหรียญโปรยทานเป็นแบบที่ง่ายที่สุดอีกแบบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือลายดอกพิกุลเนาะแต่ว่ามันจะมีเทคนิคนิดหน่อยในการที่จะแบบว่า พับเอาสีไหนขึ้นก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเทคนิคตรงนั้นคืออะไรนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับคริสฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe คริสนะครับฝากกดให้ด้วยนะครับ เวลาที่คริสมีวิดีโอใหม่ๆ มาแนะนำกันจะได้ไม่พลาดเนาะกดกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับ จะได้แจ้งเตือนนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ วันนี้ง่ายมากๆจริงๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยเนาะเดี๋ยวขออนุญาตกวาดซ่อนน้องๆคอยมุมหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้คริสจะมาใช้สีแดงทำนะครับ พอดีว่าริบบิ้นของคริสเพิ่งตัดมา มันก็เลยยังไม่ได้แบบ คลายตัวเท่าไหร่ยังโค้งๆงอๆอยู่นิดนึงนะครับ ริบบิ้นก็ใช้เป็นริบบิ้น 12 มิลลิเมตรเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ความยาว อันนี้เนี่ยใช้ความยาวไม่มากนะครับ 25 เซนเอาอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมือใหม่ก็ตัดไปสัก 30 เซนไว้ก่อนก็ได้นะครับ โอเค พอเราได้ริบบิ้นแล้วน้องก็ตัดปลายเขาให้แหลมๆนิดนึงนะครับ อันนี้คริสตัดมา จากม้วนเขาเลยให้มันเป็นแหลมๆไปเลย จะได้ไม่ต้องมาตัดแล้วเกิดเป็นเศษนะครับ แล้วก็วิธีพับ ริบบิ้นครั้งแรกนะครับ ก่อนที่จะขึ้นฐาน4เนี่ยมันจะมีเทคนิคนิดนึง ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวคริสจะให้ดูมันจะมี2แบบ แบบนี้เนี่ยจะเหมือนว่าด้านที่เป็น กากเพชรเนี่ยเป็น glitter เนี่ยเขาจะ มีความเด่นกว่าด้านที่เป็นเงาเนาะแต่ส่วนแบบนี้เนี่ย คือด้านที่เป็นเงาเนี่ยจะมีความเด่นมากกว่าด้าน glitter นะครับคริสเนี่ยอยากวันนี้เดี๋ยวที่คริสจะมาทำให้เพื่อนๆดูเนี่ยคริสอยากให้ด้านที่เป็น glitter เนี่ยมันเด่นกว่าด้านที่เป็นเงานะครับนั่นก็คือคริสเลือกที่จะทำแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะต้องพับยังไงนะครับ เริ่มด้วยริบบิ้นพอได้มาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพับทบเข้าหากันสักนิดนึงเพื่อที่จะ เอาไว้ล็อกเหรียญเนาะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็เป็นกลีบนะครับ ก็พับทบเข้ามาประมาณ 10 เซนนะครับ ด้วยความที่เราจะเอาด้าน glitter เป็นกลีบหลักนะครับ เราจะพับเอาด้านเงาออกข้างนอก นะครับ เดี๋ยวคริสจะขอเรียกด้านเงานี้ว่าด้านผิด นะครับ พับเอาด้านเงาออกข้างนอกแล้วก็ลูดๆเขานิดนึงให้เขาเป็น มุมคมๆเนาะ โอเคก็ได้ออกมาเรียบร้อยนะครับเราก็มาเริ่มทำฐาน4กัน หยิบเส้นแรกขึ้นมาเอาเส้นสั้นเอาด้านสั้นไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็เส้นที่2คล้องเส้นที่1นะครับเส้นที่2คล้องเส้นที่1อย่างนี้ เส้นที่3คล้องเส้นที่2นะครับ เส้นที่4เส้นที่4นะคริสจะสอดเข้าไปในช่องของเส้นที่1นะครับ แล้วเขาก็จะกลายเป็นมีห่วงอยู่ตรงนี้เนาะ รวบเอาเส้นที่3ขึ้นมา โอเคเราก็จะได้ฐาน4แบบง่ายๆแล้วนะครับ นี่นะครับฐาน4แล้วนะพอได้ฐาน4แล้วเนี่ย เราจะ ใส่เหรียญก่อนเลย นะครับ เอาเหรียญวางเลยครับ นะครับแล้วก็ พับเส้นสั้นด้านบนลงมา พับด้านขวาไปซ้ายพับด้านล่างขึ้นบน แล้วก็ด้านซ้ายไปขวาโดยที่ ให้เขาสอดอยู่ใต้เส้นที่1นะครับ ปึ๊บแล้วก็พับกดเขาหน่อย ให้เขาอยู่ตัวนะครับเสร็จแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งขึ้นมา พอพลิกอีกด้านหนึ่งขึ้นมาเราก็จะใช้เส้นสั้นเหมือนเดิมนะครับเส้นสั้นนะครับด้านบน เส้นสั้นด้านบนนะครับ เอาสอดลงด้านล่างนี้กดเขานิดนึง แล้วก็ด้านขวาไปซ้ายนะครับเขาจะมีช่องให้สอดทุกเส้นเลยถ้าเราทำถูกนะครับ แล้วก็ด้านล่างขึ้นบน ง่ายๆนะครับแล้วก็ด้านซ้ายไปขวา เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอได้อย่างนี้นะคริสก็จะพลิกเอาด้านยาวให้เส้นยาวอยู่ด้านบน โดยที่เขาจะมีเส้นสั้นอยู่ด้านหลังนี้นะครับอย่าเพิ่งไปสนใจปล่อยเขาไปก่อน พอเราหงายริบบิ้นขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับด้านเส้นยาวที่อยู่ข้างบนเนาะโดยที่มีเส้นสั้นอยู่ข้างล่างนะครับใครจะตัดเส้นสั้นออกเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวคริสว่าคริสตัดเส้นสั้นออกก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราไม่ตัดออกเนี่ยบางทีเวลาเราม้วนเนี่ยด้วยความที่เรามือใหม่เนาะมันจะติดไอ้เส้นข้างล่างนะครับทำให้กลีบเราไม่สวยต้องมาจับอะไรกันวุ่นวายนะครับ โอเค ตัดออกไปเลยเพราะว่ายังไงเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ แล้วก็กลับมาที่เส้นยาวด้านบนนะครับ ง่ายๆครับเส้นยาวด้านบนอย่างนี้นะครับ ก็ พลิกเขาเอาด้านผิดขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ คว่ำเขาอย่างนี้อีกทีหนึ่งเนี่ยเขาจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวคริสจะใส่ช่องที่ อยู่ตรงกลางด้านข้างของตัวเขาเองคือช่องนี้นะครับ นี่นะครับพอจับมาได้อย่างนี้แล้วนะครับ ให้ หงายด้านผิดขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเอาใหม่อีกทีหนึ่งจับขึ้นมา บิดริบบิ้นอย่างนี้นะครับด้านผิดเขาจะหงายขึ้นอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็วกกลับมา อย่างนี้นะครับวกกลับมาที่ตรงกลางเส้นเขาเนาะเพื่อที่เดี๋ยวเราจะมาเข้าเส้นนี้นะครับ ก็วิธีการเข้าช่องตรงกลางก็คือ ได้อย่างนี้แล้วนะครับก็หงายเอาด้านผิดขึ้นแล้วก็สอดเลย ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ เสร็จปุ๊บก็ค่อยๆดึงนะครับ จัดกลีบให้สวยงามนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวคริสหมุนเอาเส้นด้านขวาขึ้นมาข้างบนทีนะครับดูใหม่ จับเส้นบนนะครับพลิกเอาด้านผิดขึ้น คว่ำเอาด้านถูกขึ้นลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ หงายเอาด้านผิดสอดเข้ามานะครับ โอเคแล้วก็จัดกลีบให้สวยงาม ก็ได้กลีบที่2แล้วนะครับง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ โอเคเสร็จแล้วก็มาถึงกลีบที่3นะครับคริสก็หมุนด้านขวาขึ้นมาเหมือนเดิม เสร็จปุ๊บพลิกเอาด้านผิดขึ้น คว่ำเอาด้านถูกขึ้น จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แบบนี้นะครับ หงายด้านผิดสอดเข้าช่องตัวเขาเองนะครับ แล้วก็ดึงจัดกลีบให้สวยงาม เรียบร้อยได้3กลีบแล้วนะครับพยายามจัดให้เขาเท่าๆกันเนาะ ก็เหมือนเดิมหมุนขึ้นมาครับ พลิกเอาด้านผิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็คว่ำอีกทีนึงให้ด้านถูกขึ้นเขาก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้เนาะโค้งๆอย่างนี้นะครับ คล้ายๆโบที่เราใช้ติดหน้าอกเสร็จแล้วก็ หงายเอาด้านที่เป็นด้านผิดนะครับสอดเข้าช่องข้างๆตัวเขาเองที่อยู่ตรงกลางนะครับ เขาก็จะมาออกช่องข้างๆเราก็ ดึงจัดกลีบทั้ง4กลีบให้เท่าๆกันสวยงามนะครับ โอเคก็เรียบร้อยออกมาได้ละกลีบด้านนอกซึ่งเป็นกลีบหลักซึ่งเขาจะแบบ เป็น glitter เนาะ ก็อย่างนี้นะครับแต่เกิดว่าเพื่อนเพื่อนอยากได้ ให้กลีบเงาเป็นกลีบหลักก็ตอนที่พับล็อกเหรียญก็พับเอาด้าน glitter ขึ้นนะครับ โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำกลีบอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับเหมือนเดิมเลยครับแต่กลับข้างนะครับ จับเส้นบนอย่างนี้นะครับก็พลิกเอาด้าน ถูกขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ย้อนกลับมาอย่างนี้ ย้อนกลับมาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องพลิกอะไรแล้วนะครับก็ สอดเข้าไปที่ช่องข้างๆนี้เลย นี่นะครับ ก็จะได้กลีบด้านบนกลีบที่1นะครับ เราก็จัดเขาให้สวยงามคริสจะให้เขาเป็นเหมือนกลีบรองเนาะคริสก็จะ จัดเขาให้ตัวกลีบนี้อยู่ข้างใต้กลีบที่เป็น glitter เนาะ โอเคเสร็จแล้วก็ หมุนขึ้นนะครับ แล้วก็ พลิก กลีบพลิกริบบิ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็วกกลับมาอย่างนี้นะ แล้วก็ไม่ต้องพลิกอะไรแล้วสอดเลย ฝั่งนี้ง่ายมากใช่ไหมครับ คือพลิกน้อยกว่าฝั่งที่เป็นกลีบหลัก โอเคก็ได้แล้วกลีบที่2นะครับเหมือนเดิมหมุนขึ้นมา เดี๋ยวเราก็จะจับ ริบบิ้นนะครับ พลิกไปทางด้านซ้ายนี้นะครับ ด้านถูกเขาก็จะขึ้นเนาะแล้วก็วกกลับมา แล้วก็สอดที่ช่องข้างๆตัวเขาเอง เรียบร้อยกลีบที่3นะครับ มาถึงกลีบที่4ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ จับไม้แล้วก็พลิกไปทางด้านซ้ายอย่างนี้นะครับด้านถูกก็จะหงายขึ้นเนาะแล้วก็วกกลับมา ก็ สอดเข้าไปเลย บางทีเนี่ยเขาจะมามุดใต้กลีบนี้นะครับ ก็ให้ยกกลีบขึ้นนิดนึงแล้วก็ค่อยๆดันริบบิ้นเข้าไป ส่วนใหญ่อันสุดท้ายอ่ะมัน จะยากที่สุด นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับคริสก็พยายามดึงให้กลีบที่เป็น glitter เนี่ยขึ้นมาทับกลีบที่เป็นเงานะครับกลีบ glitter จะได้เด่นนะครับก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ นะครับเรียบร้อยสวยงามนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาจัดการกับ หางๆที่เหลือกันไม่มีอะไรนะครับคว่ำหลังมา เสร็จเราก็ สอดแบบเหมือนตอนสอดเก็บเหรียญเลยครับ สอดช่องตรงกันข้ามเขานี่แหละเขาจะมีช่องให้สอดนะครับ โอเค นี่นะครับ สอดไล่ไปเลยทีละช่อง ถ้าเกิดว่าเขาไปแบบ โผล่ใต้กลีบนี้ก็ ดึงงัดให้เขาออกมานะครับ อันนี้คริสไม่ได้ใช้ตัวช่วยไม่ได้ใช้พวกครีมอะไรอย่างนี้นะครับ ที่หนีบอะไรไม่มีนะครับก็เลยไม่ได้ใช้ โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็พอเราล็อกข้างหลังเสร็จเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราจะมาตัด ส่วนเกินออกให้หมดนะครับ เนี่ยอันนี้คริสตัดริบบิ้นไว้ที่ประมาณ 27-28 เซนเพราะว่าเผื่อไว้ว่า ให้เราหยิบง่ายๆเวลาถ่ายวิดีโอจะได้ชัดๆนะครับ เขาก็จะเหลือเยอะมากคิดว่าถ้า 24 เซนเนี่ยน่าจะได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปพอทำแล้วก็ลองค่อยๆตัดดูนะครับ ก็ออกมาเรียบร้อยนะครับริบบิ้นเหรียญโปรยทานดอก พิกุลนะครับ เกือบลืมชื่อ ตอนนี้ดึกแล้วตีหนึ่งเบอร์แล้วครับ เป็นดอกพิกุลนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะ ถ้าเกิดว่าใครมีริบบิ้นที่มันเป็นแบบ หน้าสีหนึ่งหลังสีหนึ่งมันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับเนี่ยอย่างนี้ของคริสนะ หน้าหนึ่งเป็นสี ทอง หน้าหนึ่งเป็นสีเงินนะครับเขาก็จะออกมาเป็นเงินสลับทอง เราก็ไปเลือกว่าเราจะเอากลีบไหนเป็นกลีบหลักกลีบไหนเป็นกลีบรองก็ตอนพับ ล็อกเหรียญเนาะ โอเคครับ ก็เรียบร้อยสวยงามนะครับ ถ้าเกิดว่าใครทำไม่ทันดูไม่ทันตรงไหนก็ลองย้อนดูได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า รู้สึกว่ายังดูแล้วยังไม่เข้าใจหรือยังมีอะไรสงสัย ก็คอมเมนต์มาถามคริสได้เนาะหรือว่าอยากให้คริสลองทำลายไหนทำ อะไรบอกคริสมาได้นะครับ เพราะว่า ในส่วนของคริสประดิษฐ์เนี่ยคริสเพิ่งเริ่มทำก็บางทีก็แบบว่ายังจับต้นชนปลายไม่ถูกยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้คริสทำอะไรลองคอมเมนต์มานะครับ ถ้าคริสทำได้เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวนี้คริสขอตัวไปก่อนนะครับ ทุกคนก็ขอให้มีความสุขกับเหรียญโปรยทานนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับ บ๊ายบายครับ